คอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่คุณแม่ได้ออกมาเผยรูปของหวานใจคนใหม่ของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดมีคนขุดคลิปค่ะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของการเปิดตัว เพราะพี่เวียร์เนี่ยเคยควงสาวคนนี้ออกงานมาแล้วค่ะ สืบเนื่องจากการที่คุณแม่ของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ ได้ลงรูปโมเมนต์สุดอบอุ่นพร้อมเผยใบหน้าของสาวสนิทคนใหม่ของพี่เวียร์ให้แฟนคลับได้เห็นกันแบบไม่ต้องซูมเลยค่ะ พร้อมระบุข้อความในภาพดังกล่าวว่า love you all ค่ะ บอกเลยว่างานนี้ทำเอาแฟนคลับและเหล่า FC เนี่ยฮือฮาได้ไม่น้อยเลย พร้อมกับเข้าไปคอมเมนต์และส่งหัวใจรัวๆเรียกได้ว่า IG ของคุณแม่แทบแตกเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาค่ะก็เกิดประเด็นร้อนขึ้นทันที เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรก ๆ ที่ได้เห็นหน้าหวานใจคนใหม่ของพี่เวียร์แบบชัดๆ แต่อย่างไรก็ตามค่ะท่ามกลางคำยินดีของแฟนๆเนี่ยก็ดันมีชาวเน็ตหรือเกรียนคีย์บอร์ดอีกส่วนค่ะ ที่เข้ามาคอมเมนต์แนวก่อกวนและเหน็บบวกแซะค่ะ บางก็ลากไปเทียบกับอดีตแฟนเก่าดีกรีนางเอกคนสวยระดับประเทศของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์อีกด้วยค่ะ และก็เพราะคอมเมนต์ไร้มารยาทก่อดราม่าของเกรียนคีย์บอร์ดนี่เองค่ะทำเอาชาวเน็ตแฟนคลับของพี่เวียร์เนี่ยออกมาฉะแทนเลยทีเดียว เรียกได้ว่ากลายเป็นคอมเมนต์ที่เด็ดที่ชาวเน็ตแห่กดไลค์กันรัวๆเลยค่ะ ซึ่งคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะที่ออกมาฉะกลับค่ะบอกว่าทุกคนควรได้สิทธิ์ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการเห็นใจหลายๆ คนที่โดนด้วย บางเรื่องเราไม่รู้เรื่องราวส่วนลึกของเขาชื่นชมและติดตาม ไม่ชื่นชมก็เลิกติดตามดีกว่านะคะ กับคนเก่าก็เลิกกันไปนานแล้วคบคนใหม่ก็สักพักแม่จะถ่ายภาพกับคนใหม่ก็ไม่เห็นแปลกเขาจะเปิดตัวคนใหม่ก็ปกติ แต่คนที่ไปเม้นทำนองคิดถึงคนเก่ายินดีกับคนเก่าด้วย พวกเธอเป็นอะไรมากไหมฉันว่าพวกเธอแปลก บางคนไปเม้นว่าเกลียดเกลียดเขาก็แค่เลิกติดตาม ไม่ใช่ไปตามด่าเขาจ้า #เวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ แล้วก็ยังบอกอีกว่าบางทีมันไม่ใช่เรื่องที่ว่าใครสวยกว่าใคร ใครดีกว่าใครมีสติกันนิดนึงเถอะ ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขากับคนหรือสิ่งที่เขาเลือกเถอะ ชีวิตคู่ของเขาให้เขาเรียนรู้กันไป ดีก็คบต่อไป เข้ากันไม่ได้ก็ต้องเลิกกันเหมือนพวกคุณคุณทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ชอบก็ไม่ต้องตาม เราชอบทั้งเวียร์และบอลอตามทั้งสองคนดีออก นี่ก็เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งค่ะ ของเหล่าแฟนคลับของพี่เวียร์เนี่ยที่ออกมาฉะเหล่าเกรียนคีย์บอร์ดแทนนั่นเองค่ะ และล่าสุดค่ะก็ได้มี TikToker ช่องนึงเนี่ยเขาได้ลงคลิปหนุ่มเวียร์พร้อมสาวคนใหม่ พร้อมแคปชั่นเนี่ยยังบอกอีกว่าไม่ใช่ครั้งแรก เวียร์เคยเปิดตัวแฟนใหม่ในงานแตงโมค่ะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ได้ลงคลิปนั้นไปค่ะ คอมเมนต์เนี่ยสนั่นเลยทีเดียว แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคอมเมนต์เป็นในเรื่องของการแสดงความยินดีกับการที่พี่เวียร์มีความสุขและแฮปปี้ในชีวิตนั่นเองค่ะ นี่ก็คิดว่าน่าจะชัดเจนพอสมควรแล้วหลังจากที่คุณแม่ได้ลงรูปนั้นไปค่ะ ต้องบอกเลยว่าพี่เวียร์เองก็เคยให้สัมภาษณ์ค่ะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องส่วนตัว อย่าไปยุ่งเรื่องของเขาดีกว่า เพราะว่าอยากให้เคารพในสิทธิ์ของกันด้วยค่ะ ส่วนเรื่องที่เกิดดราม่าบนทวิตเตอร์เนี่ยยังไงก็คอมเมนต์อะไรก็ต้องเบาๆหน่อยอย่างที่แฟนคลับบางคนค่ะบอกว่าถ้าไม่ชอบเนี่ยก็แค่เลิกติดตามไปไม่ต้องไปตามด่าชีวิตของเขานั่นเองค่ะ ยังไงถ้ามีเรื่องราวมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ